สวัสดีแฟนบอลทุกคนที่ติดตามช่อง Thailand Goal Day วันนี้เรามีเรื่องราวการแข่งขันฟุตบอลหญิงในศึก SEA Games ที่เข้มข้นและน่าจดจำมาเล่าให้ฟังเป็นเกมที่หลายคนจับตาเพราะเป็นนัดชี้ชะตาการเข้ารอบรองชนะเลิศของกลุ่ม เกมนี้เป็นการพบกันระหว่างฟิลิปปินส์กับมาเลเซียผลการแข่งขันจบลงด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของฟิลิปปินส์ด้วยสกอร์ หก ประตูต่อศูนย์และชัยชนะนัดนี้ก็ส่งให้ฟิลิปปินส์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จทันทีบรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะทั้งสองทีมต่างรู้ดีว่านี่คือเกมที่ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว มาเลเซียต้องการอย่างน้อยหนึ่งแต้มเพื่อรักษาความหวังส่วนฟิลิปปินส์ต้องการชัยชนะเพื่อการันตีเส้นทางสู่รอบต่อไป ตั้งแต่นาทีแรกของเกมฟิลิปปินส์แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างชัดเจน การเคลื่อนที่ของผู้เล่นเต็มไปด้วยพลังความเร็วและวินัยในแทคติกเกมรุกถูกต่อบอลจากแดนหลังขึ้นมาด้วยความแม่นยำขณะที่มาเลเซียพยายามตั้งรับลึกและอาศัยจังหวะสวนกลับ แต่ต้องยอมรับว่าความกดดันจากฟิลิปปินส์ทำให้มาเลเซียแทบไม่มีโอกาสได้หายใจนาทีแรกๆฟิลิปปินส์ครองบอลได้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเสียงเชียร์จากแฟนบอลในสนามสร้างพลังให้ผู้เล่นทุกคนขยับขึ้นไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ประตูแรกของเกมเกิดขึ้นจากจังหวะการขึ้นเกมทางริมเส้นบอลถูกเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษอย่างแม่นยำแนวรับมาเลเซียพยายามสกัดแต่ไม่สำเร็จบอลหลุดมาถึงผู้เล่นฟิลิปปินส์ที่ยืนอยู่ในตำแหน่งเหมาะสม และยิงเข้าไปแบบไม่พลาดประตูนี้ปลดล็อกความกดดันทั้งหมด ฟิลิปปินส์ยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นขณะที่มาเลเซียเริ่มเสียสมาธิและรูปเกมเริ่มเปิด หลังจากได้ประตูนำฟิลิปปินส์ไม่ผ่อนเกมเลยกลับเพิ่มจังหวะการบุกให้เร็วขึ้นการเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลของผู้เล่นสร้างปัญหาให้แนวรับมาเลเซียตลอดเวลานาทีต่อมาไม่นานฟิลิปปินส์ก็มาได้ประตูที่สองจากการประสานงานกันอย่างสวยงามในแดนกลาง ก่อนจะจบสกอร์อย่างเด็ดขาดสกอร์ สองถึงศูนย์ ทำให้เกมเริ่มเทไปทางฟิลิปปินส์อย่างชัดเจน มาเลเซียพยายามปรับแผนขยับผู้เล่นขึ้นมาสูงขึ้นเพื่อกดดันแต่กลับกลายเป็นเปิดพื้นที่ด้านหลังให้ฟิลิปปินส์โจมตีได้ง่ายขึ้นทุกครั้งที่ฟิลิปปินส์ได้บอลพวกเขาสามารถเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็ว ความแตกต่างด้านความฟิตและประสบการณ์ในเกมระดับสูงเริ่มเห็นชัดฟิลิปปินส์คุมจังหวะเกมได้ทั้งหมด ประตูที่สามเกิดขึ้นจากลูกตั้งเตะที่ฝึกซ้อมมาอย่างดีบอลถูกเปิดเข้าไปในเขตโทษและมีการเข้าชาร์จจ่อๆส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายสกอร์ขยับเป็น สามถึงศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยเสียงเฮของแฟนบอลฟิลิปปินส์ขณะที่ฝั่งมาเลเซียดูเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อจบครึ่งแรกฟิลิปปินส์เดินเข้าห้องแต่งตัวด้วยความได้เปรียบอย่างมาก ส่วนมาเลเซียต้องเร่งปรับแก้สถานการณ์เพราะหากยังเล่นแบบเดิมโอกาสที่จะโดนยิงเพิ่มมีสูงมากกลับมาครึ่งหลังมาเลเซียพยายามเล่นด้วยความรัดกุมมากขึ้น แต่ฟิลิปปินส์ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ต้นครึ่งหลังฟิลิปปินส์ยังเป็นฝ่ายครองเกมพวกเขาใช้การต่อบอลสั้นสลับยาวทำให้แนวรับมาเลเซียต้องวิ่งไล่บอลตลอดเวลาความเหนื่อยล้าเริ่มสะสม และทำให้เกิดช่องว่างมากขึ้นนาทีหนึ่งของครึ่งหลังฟิลิปปินส์มาได้ประตูที่สี่จากจังหวะยิงไกลนอกกรอบ บอลพุ่งแรงและเสียบมุมอย่างสวยงามผู้รักษาประตูมาเลเซียพยายามเต็มที่แล้วแต่ไม่สามารถป้องกันได้ สกอร์ สี่ถึงศูนย์ ทำให้เกมแทบจะตัดสินผลแล้ว แต่ฟิลิปปินส์ยังไม่หยุดพวกเขายังคงเดินหน้าบุกต่อเนื่อง เพื่อทำประตูเพิ่ม และยังเป็นการส่งสัญญาณถึงทีมอื่นๆ ในทัวร์นาเมนต์นี้ว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่ควรมองข้าม ประตูที่ ห้า เกิดจากจังหวะความผิดพลาดของแนวรับมาเลเซียที่สื่อสารกันไม่ดีบอลถูกตัดได้ในแดนอันตรายก่อน จะถูกส่งต่อ และจบสกอร์อย่างเฉียบคมฟิลิปปินส์ฉลองประตูกันอย่างมีวินัยแสดงให้เห็นถึงความเป็นทีม และความกระหายชัยชนะ ท้ายเกมมาเลเซียพยายามประคองตัวไม่ให้เสียประตูเพิ่มแต่ฟิลิปปินส์ยังคงกดดัน จนกระทั่งมาได้ประตูที่ หก จากจังหวะสวนกลับเร็วเป็นการปิดท้ายเกมอย่างสมบูรณ์แบบสกอร์ หกถึงศูนย์ สะท้อนถึงความแตกต่างของคุณภาพทีมในเกมนี้อย่างชัดเจน ชัยชนะนัดนี้มีความหมายอย่างมากสำหรับฟิลิปปินส์ เพราะไม่ใช่แค่ สาม แต้ม แต่เป็นการการันตีการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ในศึก SEA Games ครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของฟุตบอลหญิงฟิลิปปินส์บนเวทีระดับภูมิภาคเกมนี้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านแทคติกความฟิตและสภาพจิตใจของผู้เล่น สำหรับมาเลเซียแม้ผลการแข่งขันจะน่าผิดหวังแต่เกมนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญ พวกเขาได้เห็นถึงจุดที่ต้องปรับปรุง เพื่อยกระดับทีมในอนาคตการเผชิญหน้ากับทีมที่แข็งแกร่งอย่างฟิลิปปินส์ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนว่าฟุตบอลหญิงในภูมิภาคนี้กำลังพัฒนาไปไกลแค่ไหน และนี่คือเรื่องราวเต็มๆของเกมฟิลิปปินส์ถล่มมาเลเซีย หกถึงศูนย์ ในศึก SEA Games จากช่อง Thailand Goal Update ในภาคแรกเดี๋ยวในภาคต่อไปเราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังชัยชนะปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฟิลิปปินส์ประสบความสำเร็จและผลกระทบของเกมนี้ต่อเส้นทางในรอบต่อไป ฝากติดตามกันต่อด้วยครับ กลับมาต่อกันในภาคสุดท้ายกับช่อง Thailand Goal Update หลังจากที่เราเล่าเหตุการณ์ในสนามไปแล้วคราวนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังชัยชนะของฟิลิปปินส์เหนือมาเลเซียด้วยสกอร์ หก ประตูต่อศูนย์ว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกมนี้ออกมาแบบขาดลอย และชัยชนะนัดนี้ส่งผลอย่างไรต่อเส้นทางของฟุตบอลหญิงฟิลิปปินส์ใน SEA Games ครั้งนี้ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการเตรียมทีมของฟิลิปปินส์พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจผู้เล่นทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองอย่างชัดเจน การยืนตำแหน่งมีระเบียบวินัยในเกมรับและเกมรุกอยู่ในระดับสูงมากทุกครั้งที่เสียบอล ผู้เล่นฟิลิปปินส์รีบไล่ pressing ทันทีไม่ปล่อยให้มาเลเซียได้ตั้งเกมง่ายๆ ตรงจุดนี้เองที่ทำให้มาเลเซียแทบไม่มีโอกาสต่อบอลขึ้นมาสร้างเกมบุกอย่างเป็นชิ้นเป็นอัน อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือความเร็วของเกมฟิลิปปินส์เล่นบอลเร็วตั้งแต่ต้นจนจบการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีบอลถูกส่งไปข้างหน้าอย่างแม่นยำและมีเป้าหมายทำให้แนวรับมาเลเซียต้องถอยลงไปตั้งรับลึกอยู่ตลอดเวลาเมื่อรับลึกนานๆ ความผิดพลาดก็เริ่มเกิดขึ้นและฟิลิปปินส์ก็ไม่ปล่อยโอกาสเหล่านั้นให้หลุดมือ ในแง่แทคติกฟิลิปปินส์ใช้การโจมตีทางริมเส้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก การเปิดบอล จากด้านข้างสร้างปัญหาให้มาเลเซียตลอดทั้งเกมแนวรับไม่สามารถรับมือกับการวิ่งสอดและการเข้าทำในกรอบเขตโทษได้ทำให้หลายประตูในเกมนี้มาจากจังหวะการเข้าทำแบบง่ายแต่เฉียบคม ขณะที่ฝั่งมาเลเซียแม้จะพยายามปรับแผนระหว่างเกมแต่ความแตกต่างด้านประสบการณ์ในเกมใหญ่ ยังเห็นได้ชัดเมื่อโดนกดดันต่อเนื่องผู้เล่นเริ่มเสียความมั่นใจการสื่อสารในแนวรับลดลงและเกิดความผิดพลาดซ้ำๆซึ่งในระดับการแข่งขันอย่าง SEA Games ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ทันที ชัยชนะ หกถึงศูนย์ นัดนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของฟุตบอลหญิงฟิลิปปินส์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่ได้มาเล่นเพื่อแค่เข้าร่วมแต่มีเป้าหมายชัดเจนในการเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของภูมิภาคความสำเร็จในเกมนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากการวางแผนระยะยาว การพัฒนาผู้เล่นและการให้ความสำคัญกับฟุตบอลหญิงอย่างจริงจัง ผลจากเกมนี้ทำให้ฟิลิปปินส์การันตีการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญมากความมั่นใจของทีมเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนและยังส่งแรงกดดันไปถึงทีมอื่นๆที่ต้องเจอกับฟิลิปปินส์ในรอบน็อกเอาท์เพราะจากฟอร์มที่แสดงให้เห็นเกมรับแน่นเกมรุกเฉียบ พวกเขาพร้อมสู้กับทุกทีมแบบไม่มีความกลัว ในมุมของแฟนบอลเกมนี้เป็นอีกหนึ่ง ตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าฟุตบอลหญิงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วหลายทีมยกระดับมาตรฐานขึ้นมาใกล้เคียงกันมากขึ้นการแข่งขันเข้มข้นกว่าเดิม และผลการแข่งขันแบบขาดลอยก็สะท้อนถึงความจริงของเกมฟุตบอลในระดับสูง สำหรับมาเลเซียแม้จะต้องจบเส้นทางในรอบแบ่งกลุ่มด้วยความผิดหวังแต่ประสบการณ์ จากเกมนี้จะเป็นบทเรียนล้ำค่าหากนำไปปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในอนาคตพวกเขายังมีโอกาสกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ชัยชนะของฟิลิปปินส์เหนือมาเลเซีย หกถึงศูนย์ ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนสกอร์แต่เป็นสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงและการเติบโตของฟุตบอลหญิงในภูมิภาคและเป็นอีกหนึ่งเกมที่ถูกจดจำในประวัติศาสตร์ SEA Games ครั้งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม Thailand Goal Update ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่ๆแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ